Happy New Year กันนะคะ สถานที่ตรงนี้คือน่ารักมากๆ
ที่พักนะเขาก็มีให้จับไข่ฟรีนะเพื่อนๆ ไม่ใช่จับไข่ตักไข่
สาวใส่ยูกะตะ
เหมือนญี่ปุ่นเลยเพื่อนๆ นี่ก็จะมีออนเซ็นไว้บริการแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆโบ Hope So นะคะ ตอนนี้โบอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆก็เป็นวันสิ้นปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นั่นคือ สามสิบเอ็ด ธันวาค่ะ แล้ววันนี้นะคะโบจะพาเพื่อนๆมากางเต็นท์ค่ะ ตอนนี้นะคะโบอยู่ที่พักที่ชื่อว่า Hoshi Hidden Camp นะคะ เขาก็เปิดวันแรกเนี่ย สามสิบ ธันวา แล้วก็วันนี้วันที่สองนะคะ สามสิบเอ็ด ธันวาค่ะ
เดี๋ยวยังไงโบจะพาเพื่อนๆมาดูห้องน้ำของเขานะคะ ว่าห้องน้ำเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ โห ห้องน้ำนี่คือเหมือนญี่ปุ่นเลยเพื่อนๆ สมกับที่ชื่อเขาชื่อว่าโฮชินะคะ ห้องน้ำของเขานะเพื่อนๆที่เป็นห้องส้วมนะคะ จะมีอยู่ที่ห้าห้องนะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำมีสองห้องเป็นเจ็ดห้องนะคะ แล้วก็ถ้าเราทะลุไปข้างหลังเนี่ย ที่นี่เขาก็บอกว่าอ๋อ เขาก็จะมีตรงนี้ค่ะอ่างออนเซ็น นี่ก็จะมีออนเซ็นไว้บริการ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะอาบน้ำแบบ outdoor นะคะ ก็มีเหมือนกัน
หลังจากที่โบพาเพื่อนๆทุกคนเดินดูโซนข้างหน้าของลานแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะพาไปดูบรรยากาศโซนลานกางเต็นท์กันละค่ะเพื่อนๆ ที่นี่นะคะเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่กลางหุบเขาเลยค่ะ ลานที่นี่นะคะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาก็จะมีสัญญาณ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาให้เล่นกันได้นะคะ ก็จะครอบคลุมนะคะ และตอนที่โบไปถึงนะคะ น้องๆที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาก็บอกว่ามีผักสดจากสวนให้ทานฟรีด้วยเพื่อนๆ ถ้ามีต้นไหนที่โตแล้วนะคะ ก็สามารถเก็บมาทานได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนน้องเขาบอกว่าก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ และในเรื่องของค่าบริการเช่าลานกางเต็นท์วันเปิดลานนะเพื่อนๆ เขาคิดโบมาที่คนละ สามร้อย บาทต่อคืนนะคะ สามร้อย บาทเนี่ยรวมอาหารเช้าแล้วนะ ที่นี่นะคะก็มีบริการจุดต่อไฟนะคะ มีน้ำอุ่น มีอาหาร หมูกระทะจิ้มจุ่มนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มขนมเนี่ยก็มีจำหน่ายด้วย แล้วก็มีเต็นท์หรืออุปกรณ์ให้เช่าด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆบางคนที่ไม่อยากแบบแบกเต็นท์ไปนะคะแต่ว่าเรื่องค่าบริการหลังจากนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูในเพจ Facebook ของเขาดูนะคะ ส่วนเรื่องน้องหมาต้นคลิปนะคะเพื่อนๆ ที่นี่อ่ะเขาก็เป็น pet friendly ด้วยนะคะ เขาก็จะมีลานเฉพาะสำหรับลูกค้าที่นำน้องๆมาด้วยนะคะ จะได้ไม่รบกวนแขกท่านอื่นค่ะ เห็นเขาบอกว่ากิจกรรมที่จัดเนี่ยไม่ใช่มีแค่ช่วงปีใหม่นะเพื่อนๆ ก็จะมีช่วงอื่นๆด้วยนะเพื่อนๆ ก็คอยติดตามนะคะในเพจเขานะคะสำหรับที่นี่นะคะโบประทับใจมากเพื่อนๆ น้องๆเจ้าของที่นี่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ทั้งช่วยเหลือแล้วก็บริการอย่างเต็มที่เลยนะคะ ถ้ามีแบบ สิบ คะแนนเนี่ยให้เต็ม สิบ ไปเลยค่ะ อ่าอ่ารูปนี้นะคะเป็น Welcome Drink นะคะ น้องเขาก็จะให้น้ำอัญชันด้วยสดชื่นมากๆนะคะ ก็มีบริการฟรีให้ด้วยค่ะ
เรามาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ เราเจอสาวใส่ยูกะตะ
เป็น เป็นญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นจำลองนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นตั๋วไปไกลนะคะ ตั๋วรถทัวร์มาได้เลย
ที่สระบุรีก็เจอเลยนะคะ
ใช่
ตอนนี้เราเดินตามแบบน้องดำๆอยู่นะคะ ดำๆขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะ
ดำๆเขาที่ไปไปออนเซ็นเขาที่ไปออนเซ็น
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยแต่ว่าอยู่แถวนี้แหละ อยู่ใกล้ๆหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนเร็ว ว้าย
เพื่อนๆค่ะตอนนี้บรรยากาศหนาวมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเดินมาดูบรรยากาศเกี่ยวกับตอนกลางคืนนะคะ เพื่อนๆว่าจะมีแสงสีของเพื่อนๆที่เขามากางเต็นท์มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะตอนกลางวันเนี่ยโบก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศที่ไม่ได้มีไฟนะคะ แต่ตอนนี้มีไฟแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้าง เมนูนี้น่าจะเป็นหมูกระทะนะเพื่อนๆที่แบบยอดฮิตเลยนะคะสำหรับลานกางเต็นท์นะคะ อันนี้เป็นส่งเสบียงเหรอคะ
ครับผม
วันนี้หมูกระทะ
ขายดีหน่อย
ขายดีเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยัง ยังไม่ค่อย <laughs> ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางมา
โอเค
วันนี้เพิ่งเปิดวันวันที่สองนะครับ
วันนี้สองใช่แล้วก็มาอุดหนุนสองวันแล้วเมื่อวานกับวันนี้ <laughs> โอเคค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆค่ะจะเห็นว่าบรรยากาศที่โบถ่ายนะ ก็มันจะเป็นเหมือนแบบ community เล็กๆกับเพื่อนๆที่ทุกคนน่ะ ก็มาเหมือนรวมจุดที่มีความสุขกันนะคะ มาตั้งเต็นท์กันนะคะ ว้าว จุดตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะคะ ที่พี่เขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยก็จะมีก่อไฟก่อฟืนที่นี่นะเพื่อนๆก็สามารถทำให้เราคลายหนาวได้นะคะ ที่โฮชินะคะ ที่โบบอกเพื่อนๆไปว่าเขาเพิ่งเปิดได้ สอง วันนะคะ เพื่อนๆก็คือ สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด เนี่ยเขาก็จะมีแบบจัดงานเพื่อนๆที่แบบ Happy New Year กันตอนเที่ยงคืนนะคะ และเห็นบอกว่าวันนี้นะเพื่อนๆเขาก็จะมีกิจกรรมนะคะ ตักไข่แล้วก็จะมีบาร์มีดีเจมีวงมาเล่นดนตรีนะเพื่อนๆให้ทุกคนมาแบบ celebrate แบบ Happy New Year กันนะคะ เดี๋ยววันนี้คงจะสนุกแน่เลยอ่ะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเต็นท์นะคะ ที่มากางในวันนี้ก็อยู่ประมาณ สามสิบ เต็นท์เลยนะคะ จริงๆเขาก็รับได้ประมาณ สามสิบ เต็นท์เพื่อนๆเขาก็ไม่อยากให้แบบว่าเหมือนคนเยอะอะไรเงี้ยก็อยากให้เป็น private นิดนึงนะคะ สถานที่ตรงเนี้ยคือน่ารักมากๆแล้วก็ดีมากๆจริงๆเพื่อนๆ จริงๆที่นี่นะเขาบอกว่ามีถึง ยี่สิบเอ็ด ไร่เลยนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มขยายขยายไปทีละนิด ตอนนี้เปิดอยู่ที่ สิบห้า ไร่นะเพื่อนๆ ตอนนี้โบก็พามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนที่เขาเปิดไฟกันแล้วนะเพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะ ที่พักนะเขาก็มีให้จับไข่ฟรีนะเพื่อนๆ ไม่ใช่จับไข่ตักไข่ <laughs> ตักไข่เพื่อได้รับรางวัลนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะตักไข่ได้รางวัลอะไรนะ
เอาป่ะอ่ะพี่โยนให้แล้วหนูแล้วหนูหยิบเป็นรางวัลเอาป่ะ ทุกคนพร้อม
อย่าอย่าลงไปในน้ำเดี๋ยวปลามันกัดลูกตัวเอง
หนึ่งอันแล้วนะอ่ะ เก็บแล้วนะ ไม่ได้สักอันเลยโอเคพี่พี่ปลาไม่ดีเองเดี๋ยวเอาใหม่
สวัสดีจ้า หนูกินใบไม้ได้เลย ลองเปิดหนึ่งอันก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะแป๊บนึงนะคะ
อุ้ย
อันนี้
อันนี้ได้เลยค่ะ
ว่างเปล่าปากกาครับผม
ปากกา
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ให้ไปดูให้ไปดู
Tell me that I
ไปดูด้วย
จะมีรักไหม
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งสวัสดีปีใหม่ สวัสดีค่ะ เย้ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ นี่
หนูกางเต็นท์เองเปล่า
หนูไม่ได้กางค่ะ
Happy New Year นะ